สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตร SMILE STYLE กองทุน Season สอง รายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับผมใหญ่ศิระครับ เราเจอกันนะครับทุกๆวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้ หกโมงเช้านะครับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก่อนที่วันนี้นะครับเราจะไปพบกับกลุ่มเกษตรกรต้นแบบในวันนี้ครับ ผมขออนุญาตนะครับมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดนราธิวาสกันก่อนนะครับ ตามผมมาเลยครับ โอ้โห ว้าว น่ากินจังเลยครับไหนขอชิมหน่อยได้ไหมครับผม
โอ้ ได้ค่ะได้ค่ะเอาชิ้นนี้เลยนะคะชิ้นนี้หอมหวานอร่อยมากค่ะเชิญเชิญเชิญ
อือหือโอ้ ว้าวได้เลยครับผม
อ่าลองชิมดูค่ะ
แหม ขอชิมหน่อยนะครับผมอุ้ยนี่เลยมีแล้วนี่นะครับผม อือหือมาถึงก็ได้แบบว่า
อืม
แหมได้ของเด็ดเลยนะฮะนี่
อืม
อือหืออือหือ
นุ่มใน ละลายในปากไหมคะ
อือหือ นุ่มครับ
อืม
อร่อยมากอืม
ทานเยอะทานเยอะๆเลยค่ะ
เห็นมีน้ำจิ้มด้วยนะฮะขอลองแบบจิ้มน้ำจิ้มบ้างนะครับผม
น้ำจิ้มนี้สุดยอดเลยนะคะน้ำจิ้มนี่เป็นของกลุ่มนี้ด้วย
อืม อืมอืมอืม พอจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับอืมอร่อยมากเลยทีเดียวครับผม โอ้โหอร่อยแบบนี้นี่คือเนื้ออะไรครับเนี่ย
เนื้อแกะค่ะเนื้อแกะ
เนื้อแกะอ๋อ แปลว่านี่คือกลุ่มที่ผมจะมาในวันนี้นั่นเองนี่พี่แอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณใหญ่จำได้ไหมคะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือพี่แอนครับหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขานราธิวาสนั่นเองครับโอ้โห แม่ข้างๆอยู่นี่ใครเอ่ยสวัสดีครับ
ค่ะนี่คือคุณยฟัฒน์สนิทสุริวงศ์นะคะเป็นประธานกลุ่มพัฒนาการเกษตรและสิ่งแวดล้อมค่ะที่คุณเราจะพาคุณใหญ่ไปชมฟาร์มในวันนี้
อืม มาเจอกับพี่แอนแบบนี้นะครับก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของการดูแลพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่หน่อยครับพี่แอนครับเรามีการดูแลพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ยังไงบ้างครับพี่แอนครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆเราดูแลทุกพื้นที่ทุกอนูอยู่แล้วนะคะในจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเรามีสมาชิกกองทุนอยู่ในจังหวัดนราธิวาสเนี่ย
อืม ครับ
สี่หมื่นหกพัน กว่ารายนะคะแล้วก็มีหกร้อยกว่า
ครับ
หกร้อยเก้าสิบ กว่าองค์กรนะคะที่เราดูแลอยู่
อืม
แล้วก็เราก็จะมีการซื้อหนี้ทั้งหมด
ครับ
สามสิบ กว่ารายนะคะแล้วก็มีการสนับสนุนงบประมาณอุดหนุนเนี่ยให้ไป
ครับ
หนึ่งร้อยสิบเก้า องค์กรนะคะ แล้วก็มีงบกู้ยืมเนี่ยทั้งหมด
อืม
ยี่สิบเอ็ด โครงการนะคะ แล้วก็เราจะมีโครงการใหม่ที่เราจะได้มอบงบประมาณอีก ห้าแสนอาทิตย์หน้านะคะ
ครับ
อาทิตย์หน้าเราจะมีการมอบ
อืม
แล้ววันนี้เองเนี่ยเราก็จะพาคุณใหญ่นะคะ ไปชมกับไปพบกับกลุ่มที่น่าสนใจที่อำเภอตากใบเนี่ยกลุ่มเกษตรกรเพื่อพัฒนาการเกษตรและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม อืม ก็คือกลุ่มนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะแล้วก็มีคุณยฟัตเป็นประธานกลุ่มด้วย
อ๋อกลุ่มนี้มี ต้อง ครับผมอ๋อ เอ่อ งั้นถ้าเรามากลุ่มนี้ กลุ่มนี้มีความน่าสนใจยังไงครับพี่แอน
โอ้โห กลุ่มนี้จริงๆก็เป็นเกษตรกรธรรมดาปกติทั่วไปเลยนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่ามีความก่อนที่จะประสบความสำเร็จอย่างเงี้ย
อืม
มีความล้มเหลวมาก่อนมากมายนะคะทำคนเดียวบ้าง
อืม
ทำเป็นกลุ่มบ้าง
ครับ
หลังจากทำคนเดียวมานะคะ ทำกิจการใหญ่โตมามากมายนะคะเกิดล้มเหลว
อืมครับ
มีประสบภัยธรรมชาติมากมายเป็นหนี้สินรุงรังมากมายนะคะ
อืมครับ อืม
ก็เป็นบุคคลที่เป็นกลุ่มที่อยู่กับกองทุนมาตั้งแต่ปี สี่สาม
ครับ
นะคะ ก็อยู่คุกคีกับเรา แล้วก็เข้ามาปรึกษากองทุนเราว่า
อืม
เขาจะทำยังไงกันดี เพราะว่าวันนั้นเข้ามาเนี่ยยิ้มไม่ค่อยสดใส
ครับ
นะคะ ก็ยิ้มแบบหุบๆ ยังไม่ไม่
แตกต่างจากวันนี้นะครับผม
แตกต่างวันนี้มากค่ะเพราะว่าเป็นหนี้นะคะ
ครับ
เราก็เลย
อืม
คุยกันรายละเอียด ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบรายละเอียดแล้วเนี่ยเข้าหลักเกณฑ์เราพอดีนะคะเป็นหนี้เพื่อการเกษตร
อืม
เป็นอะไรทุกอย่าง
อืม
มีวงเงินตามที่เราจัดการได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยเข้าไปจัดการหนี้ของคุณยฟัตเนี่ย
ครับ อืม
สองสถาบันด้วยกันนะคะ
ครับ
มูลหนี้ล้านกว่าบาทก็ช่วยมาเนี่ยตอนนี้ยิ้มสดใสแล้วนะคะ
อืม อ๋อ
ยิ้มสดใสแล้ว
โอ้โฮ
แล้วก็หลังจากการชำระหนี้ปัจจุบันเนี่ยคืนที่ดินหลักทรัพย์หมดหนี้หมดสินอะไรเรียบร้อยหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสคืนหลักทรัพย์ให้
อืม สามารถเขาเรียกว่า คืน คืน เอ่อ ใช้หนี้เราได้เรียบร้อยนะครับได้ที่ดินกลับมาเป็นของตัวเองเรียบร้อย
เรียบร้อยทั้งหมด ยี่สิบสอง แปลงนะคะ
อ
ทั้งหมด ยี่สิบสองแปลงเกือบร้อยไร่
ืมครับผม โอ้โฮ
ที่ที่เราจะพาคุณใหญ่ไปชมวันนี้เนี่ยเคยเป็นที่ดินกองทุนฟื้นฟูมาก่อน
ครับ อือฮึ อืม
เนาะใช่ไหมคะ
ครับผมตอนนี้ก็กลับไปเป็นของบังยาฟัตเรียบร้อย
กลับไปเป็นของคุณยฟัตเรียบร้อยเป็นความภาคภูมิใจของกองทุนเองด้วย
โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคุณยฟัตด้วยและเราหวังว่าอนาคตเนี่ย
อืม ครับ
เราก็คงเห็นกลุ่มนี้เนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกับสมาชิกในในองค์กร
อืม
แล้วก็เราเชื่อว่าที่นี่เนี่ย
ครับ
จะเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติให้ด้วย
อื มครับผม
เดี๋ยวจะพาคุณใหญ่เนี่ยไปชม
ครับผมอา
จริงๆนราธิวาสมีของดีมากมายนะคะ อยากจะให้มาบ่อยๆ
ครับ
แต่วันนี้มาดูกลุ่มนี้ก่อนนะคะ
อืม ครับผม
อ๋อ ลืมบอกคุณใหญ่ไปนะคะ เมื่อตะกี้ที่กินแกะสเต็กแกะไปเนี่ย เราจะมีน้ำจิ้มสูตรอร่อยที่สุดจากนราธิวาสอีกกลุ่มหนึ่งที่เรากำลังจะสนับสนุนงบประมาณอาทิตย์หน้าเขาจะได้ได้รับเงินตัวนี้ไป
อืม อ๋อ ครับผม
นี่อร่อยมากจากอำเภอแว้งนะคะ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะเนี่ยเดี๋ยวเรามาพบกับประธานให้ท่านพาชมแล้วก็ไปพูดวิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลต่างๆจากคุณยฟัตโดยตรงเลยนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ อ่ะ งั้นตอนนี้ครับให้บังยาฟัตนะพาผมไปดูนะครับ ขั้นตอนการเลี้ยงแกะของเราหน่อยนะครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
อ่า งั้นไปกันเลยครับอืม
เชิญค่ะ
บังยาฟัดครับโอ้โหมาถึงตรงนี้ครับผมก็ต้องมาพูดถึงการเลี้ยงดูนะครับน้องแกะของเราครับผมว่าเราดูแลยังไงบ้าง
การเลี้ยงแกะเนี่ย
ครับ
นะครับมันอดีตกับปัจจุบันมันต่างกัน
อ้าวทำไมล่ะครับผมเราไม่ได้เลี้ยงเหมือนสมัยก่อนอย่างเงี้ยเหรอครับผม
ไม่ใช่ สมัยก่อนนี่ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงกันเนี่ยเขาเลี้ยงแบบปล่อย
อืม อืม
ไม่รู้วันนึงไม่กลับบ้านก็เรื่องของมัน
อืมปล่อยไปเลยให้เขาแบบว่าดูแลตัวเองไปเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
แต่ของ ปล่อยไปเลย ครับแต่แต่วันนี้เราพยายามที่จะมาทำให้เป็นรูปแบบรูปฟาร์ม
อืม
อย่างแท้จริง
อืม ครับ
เพื่อที่จะได้นำไปสู่การพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็เพื่อเรา
อืม
ก็ได้เป็นพันธุ์ที่ดีแล้วก็เราจะได้ทำการตลาดง่ายขึ้น
อืม อ๋อ
ดังนั้นเราก็ต้องใช้หลักวิชาการทั้งหมดในการเลี้ยงเนี่ยนะครับต้องใช้หลักวิชาการเลยเลี้ยงต้องกินอาหารเวลาไหนต้อง
ครับ อืม อืม
แล้วก็วันหนึ่งกี่ครั้ง
อืม
นะครับแล้วก็ต้องฉีดวัคซีนอย่างไง
อืม
ในสมาชิกของเราเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือลูกผมเองเนี่ยเป็นสัตวแพทย์อยู่
อ๋อครับผม
เพราะเราเราตั้งใจมาทำก่อนที่เราจะมาทำตรงนี้นะยี่สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีเขาวางไว้หมดเลย
มีการวางแผนกันเลยแหละโอ้โห ครับผม
เราทำมา
ยันถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแบบนี้เลยเออ
อันรุ่นมาเลยอ่าตอนนี้เรากำลังทำแล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะมอบให้ภารกิจให้ลูกต่อไปแล้ว
อืม
นะเราทุ่มเทในการทำเรื่องแพะเรื่องแกะเนี่ย
อืม
นะครับว่าที่ตอนแรกเลยเนี่ยเราที่ทำเรื่องแกะเนี่ยตลาดเนี่ยมันน้อยกว่าเรารู้
ครับ อืม
แต่ว่าที่เราทำตลาดเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าแกะเนี่ยรสชาติมันดีกว่าแต่คนบ้านเรายังไม่ค่อยรู้แต่เนี่ยพอเราไปเดินตลาดเนี่ยไปเดินตลาดเรื่องแกะอย่างเดียว
อืม อ๋อ ครับ อืม
มันก็ติดขัดเหมือนกันเพราะคนเขารู้จักแต่แพะ
อืม อ๋อครับผม
อ่าก็เลยก็เลยเลยก็ต้องเอาเอาเอาแพะเข้ามาเลี้ยงด้วยอ่า
อ๋อเป็นเป็นเขาเรียกว่าจุดนำเขาเข้ามาให้มารู้จัก
อ่าใช่ครับ
แกะของเราด้วยอืม
ครับของเราด้วย
ครับผมอย่างนี้แกะของเราเนี่ยคือมีสายพันธุ์อะไรที่แตกต่างกว่าที่เลี้ยงกันทั่วไปไหมครับ
พันธุ์แวนรอย
ครับ
เอาจากต่างประเทศเข้ามาเลย
อ้าวทำไมเราต้องใช้พันธุ์แวนลอยจากต่างประเทศครับ
เพราะพันธุ์แวนรอยเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ให้เนื้อ
อืม
ผลตอบแทนสูง
อืม
แล้วก็ระยะเวลาในการสั้นในการเลี้ยงเนี่ยสั้นกว่า
อา
นะครับและเนื้อมันจะมีคุณภาพที่ดีกว่านะครับเป็นเป็นเป็นสายพันธุ์ที่เขานิยมกันใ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 นต่างประเทศ
อืม ครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ตะวันออกกลางก็ดีแม้กระทั่งในอเมริกาใต้นี่ก็ใช้ตัวนี้
อืม ครับ
ทางยุโรปก็ใช้ตัวนี้เป็นหลัก
ครับ โอ้ก็ถือว่าเป็นความต้องการของตลาดนี่ค่อนข้างค่อนข้างสูงเลยทีเดียว
ก็ต้องเราเราเมื่อเราทำแล้วเราก็ทำไปทีเดียวเลย
อา ครับ อืม
นะครับทำไปทีเดียวเลยเพื่อที่จะได้เราทำตลาดง่ายขึ้นต่อไปอนาคตเนี่ย
อืม
นะครับว่าทางกลุ่มของเราเนี่ย
ครับ
ก็ที่จะนำสามารถ สร้างโรงเชือดแล้วก็ทำลำแหละแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศเป็นที่ยอมรับสามารถนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาในบ้านเราได้
อืม อืม อืมครับผมบังยาฟัดครับแล้วระหว่างเนื้อแกะกับเนื้อแพะนี่เขามีความแตกต่างกันไหมครับ
มันก็แตกต่างกันในบางส่วน
ครับอืม
นะครับมันดูด้วยเมนูที่เราจะเอาไปปรุงอะ
อืม
ถ้าถ้าเป็นพวกสเต็กเนี่ย
ครับ
มันแพ้แกะแน่นอนแกะมันอร่อยกว่ากันเยอะมันเนื้อมัน้นุ่มเพราะแกะเนี่ยมันจะมี
อืมโอ ครับ
ไขมันจะแทรกในเนื้ออยู่
อืม
นะครับนะครับ
และแล้วก็บอกว่าการใช้ในแต่ละส่วนของเนื้อเขาเนี่ยคือต้องใช้เอ่อในการทำแต่ละอย่าง
ครับ
ที่แตกต่างกันออกไปด้วยใช่ไหมครับ
ก็ต้องก็ก็ต้องอยู่ที่ประเภทของมันแต่ซุปก็ต้องใช้แบบนี้อ่าถ้าเป็นข้าวหมกก็จะเป็นอย่างนี้
อืม ครับ
อะไรทำนองนั้นนะครับ
อืมครับผมแม่อยากเห็นแล้วครับว่าการเลี้ยงดูของเราเนี่ยแพะหรือแกะที่อยู่ข้างบนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ปายาฟัดพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อ่ากันพาไปเลยครับผม
โอเคครับผม
ไปเลย
ครับ
เรามีอยู่เยอะไหมครับตัวแพะ
แพะนี่มีเยอะแต่เรามีอยู่หลายสายพันธุ์แต่ในในในคอกนี้นะมันเป็นพันธุ์ชามี่มาจากไซปรัส
อืม ครับ อืม อ๋อครับผม
ตัวนี้เป็นเป็นตัวที่มาจากไซปรัสเรามามาทดลองมาพัฒนาดูว่า
ครับ
มันจะไปต่อดีได้แค่ไหนแต่จริงๆเรามีมีสายพันธุ์อยู่
อืม อ่าอันนี้ก็คือแกะของเราใช่ไหมครับจะอยู่โซนนี้นะครับผมอันนี้เป็นแกะอะไรครับผม
ครับผม ครับผม แกะเป็นแกะลูกผสมหลายหลายหลายสายพันธุ์
ครับ อืม
แล้วเราเอามาทดลองมาเทสดูว่าตัวไหนที่มันให้ผลตอบแทนดีที่สุดแล้วก็เราก็จะได้เลือกเอาตัวนั้น
อืม
มามามาทำเป็นแม่พันธุ์
อ่า
นะครับ
ก็คือนี่คือลูกผสมใช่ไหมครับเป็นยังครับแล้วฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้
ลูกผสมครับ ฝั่งนี้จะเป็นจะเป็นถ้าทางนู้นทางนู้นจะเป็นจะเป็นพันธุ์แท้
เออ อ๋อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบพันธุ์แท้เลย
นะครับ พันธุ์พันธุ์ช้าจากต่างประเทศด้วยเพราะว่าเราเราเราเอาเลือดร้อยจริงๆนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นลูกผสมอยู่
อืมครับผม ครับ อ๋อ
ลูกผสมอยู่
แล้วอย่างนี้ถ้าผมอยากจะแยกแยกแยะว่าเอออันไหนแพะอันไหนแกะแล้วดูยังไงครับบางยาฟัด
ครับก็ก็ดูง่ายนิดเดียวนะครับเพราะแกะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับหางมันจะลง
อืม อืม
นะครับถ้าเป็นแพะนี่หางมันจะชูขึ้นอย่างนี้
เอาวิธีดูง่ายๆบางยาฟัดก็คือได้รับเอ่อในเรื่องของเป็นงบกู้ยืมมาใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
ใช่ครับ
ได้ได้ได้งบอะไรมาครับตอนนั้น
ก็เป็นงบที่ของกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเขาก็มีงบในการที่ให้เราเขียนโครงการไปว่าสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรเนี่ยต้องการอะไร
ครับ
ตอนนั้นผมก็คิดว่าเออเราก็น่าที่จะเลี้ยงแกะเพราะว่าเคยเลี้ยงในอดีตเคยเลี้ยงว่าแกะก็มันเลี้ยงง่ายกว่า
อืม อืม อ่า
ก็เลยขอ
ก็มีประสบการณ์มาบ้างแล้วตอนแรกอ่า
เอาประสบการณ์มามากแล้วแล้วก็ขอเงินกองทุนฟื้นฟูในการซื้อแกะและกองทุนก็อนุมัติเอามาก้อนหนึ่ง
ครับผม อืม อ่าก็เป็นงบกู้ยืมนั่นเองนะครับได้ประมาณประมาณเท่าไหร่ได้นะครับ
นะครับ เป็นงบกู้ยืม สองแสนแปด
ประมาณสองแสนแปดเนาะแล้วเรามาซื้อซื้อเอ่อ
ครับผม ซื้อแพะซื้อแกะ
ซื้อแกะตอนนั้นได้มากี่ตัวครับ
เออได้มาสามสิบตัว
อืมและตอนนี้แหละครับผม
ตอนนี้มันตอนนี้เราก็เปลี่ยนแกะที่ที่ลูกผสม
อืม ครับ
นะครับตอนแรกๆมันก็ต้องเอาอย่างนั้นไปก่อน
อืม
แล้วตอนนี้เราก็พยายามเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนมาไปเอาเป่าพ่อพ่อพัฒนาเป็นเป็นพ่อแม่พันธุ์พันธุ์แวนรอยจากต่างประเทศเข้ามาแต่ว่าราคามันก็จะสูงขึ้นมากหลายเท่าตัวเลยแหละ
พัฒนามา อ๋อ อืมครับผม อ๋อแต่ก็มีเขาเรียกว่าความต้องการ
แต่ว่าเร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 ามีความต้องการเราก็ต้องการที่จะสร้างฟาร์มของเราไปนำไปสู่การตลาดให้ได้เงี้ยื
อืม อ ม
นะครับก็เลย
และ และถ้าบอกว่าจริงๆแล้วนะเนื้อเนื้อแกะเนี่ยเอ่อบางคนบอกว่า มีความแบบสาบอะไรอย่างเงี้ยเออกินแล้วแบบโอ๊ยมันสาบนะกินได้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมมันเรามีวิธีไหมครับจริงๆแล้วทำให้ไม่ไม่สาบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับผม ครับก็คนส่วนใหญ่ก็จะพูดอย่างนี้แหละ
อืม
เพราะพวกเราพวกเราเคยชินกับการที่เราไม่ได้พัฒนาในเรื่องของการการเลี้ยง
อืม ครับ
การเชือด
อืม
นะครับแล้วก็การชำแหละ
อืม
นะครับการปรุงอาหารทุกขั้นตอนเนี่ยมันมีความสำคัญทั้งหมด
อ๋อแปลว่ามีมีผลต่อเรื่องของอาการที่เรากินแล้วรู้สึกโอ้โฮมีกลิ่นสาบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันคือตั้งแต่
มีผลทั้งหมด ครับ มัน
เริ่มต้นเลย
มันคือตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อ๋อ
พอเราจะเห็นได้ชัดว่า
ครับ
ว่าถ้าเราเลี้ยงให้ดีนะตามสุขลักษณะเนี่ยนะ
ครับ
พอตอนที่เราจะเข้าเชือดเนี่ยนะลอกหนังก็ดีทำทำความสะอาดอะไรก็ดีต้องตามไปขั้นตอนแบบสากลที่ขนมันจะไม่ไม่ไม่ให้โดนกับเนื้อมันเลย
อืม อืม อืม
แล้วก็เฉพาะอย่างยิ่งในกระเพาะปัสสาวะกระเพาะอาหารเนี่ยต้องไม่ให้โดนเลยต้องมันต้องพิถีพิถันมากที่เลย
อืม อ๋อ อ๋อนี่ก็คือเคล็ดลับในเรื่องของทำให้ไม่มีกลิ่นนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานด้วยสามารถแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าส่งออกต่างประเทศแบบนี้ได้เลยเอ
เคล็ดลับ ครับไม่มีกลิ่นแล้ว เป็นมาตรฐาน ได้เลยได้เลยเพราะมันมาตรฐานสากล
อ แต่บอกว่าไม่มีกลิ่นสาบบางทีผมก็ไม่เชื่อนะครับพวกนี้มันต้องทำยังไงครับมันถึงจะต้องเชื่อ
ก็มีทางเดียวเลยครับ
ทำไงครับผม
นะก็ต้องไปทานกัน
ว้า
นะเดี๋ยวเราได้ไปทานกันแน่นอนวันนี้
ว ครับผมงี้ต้องไปพิสูจน์กันสักนิดหนึ่งนะครับบังยาฟัดครับผมเออครับผม
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไปทำแน่ วันนี้เพราะเราตั้งใจที่จะทำแล้วเพราะตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนความคิดของคนหลายคนมากอาจารย์มหาวิทยาลัยหลายสิบคนเนี่ย
เออ อืม ครับ
ไม่กินแพะแต่ตอนนี้เผลอไม่ได้มานั่งกินอยู่เรื่อยเลย
อืม <laughs> แหมฟังแบบนี้แล้วผมก็ต้องไปพิสูจน์แล้วบังยะฟัดพาผมไปหน่อยแล้วกันนะครับผม
ครับผม ได้ได้ได้ครับได้ครับไปเลยครับผม
อ่ะงั้นไปกันเลยครับ บังยาฟัดครับจากการเลี้ยงน้องแกะของเราเนี่ยนะฮะเป็นตัวตัวแบบนั้นมาถึงขั้นตอนการแปรรูปแบบนี้ทำไมเราถึงมาแปรรูปแบบนี้ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับเรามีปัญหาเรื่องราคาแพะที่มันราคาแพะแกะที่มันราคาตกต่ำนะครับโดยปกติเนี่ยเราสามารถสร้างกำไรจากการขายตัวเนี่ยอยู่ที่แค่ประมาณ
อืม อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต่อตัวเท่านั้นนะครับ
อืม
ซึ่งการแปรรูปเป็นชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว
อืม
นะครับและเมื่อเราไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารหรือแปรรูปอาหารพร้อมปรุงเนี่ยเราสามารถเพิ่มอีก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งทั้งกระบวนการเนี่ยเราสามารถได้กำไรเพิ่มขึ้นอย่างน้อย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ใช้เวลาในการที่จะไปศึกษาอบรมนะครับจากหลักสูตรต่างๆซึ่งมีอยู่ที่เดียวคือที่มอหาดใหญ่นะครับเป็นหลักสูตรการเชือดฮาลาลและตัดแต่งแบบสากลที่โรงเชือดมอหาดใหญ่ก็ได้เข้าไปศึกษานะครับไปอบรมอยู่ประมาณสองวันนะครับแล้วก็ไปอบรมถึงสองครั้งนะครับเพื่อให้กระบวนการความรู้เนี่ย
อืม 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 อืม
ครบครบด้านในการกลับมาตัดแต่งนะครับซึ่งในการตัดแต่งเนี่ยเราก็ต้องมีการคัดเลือกแกะนะครับที่มีคุณสมบัติต้องไม่เป็นโรคนะครับไม่ป่วยนะครับไม่ผอมนะครับแล้วก็อายุได้สมบูรณ์นะครับถึงจะเข้าเชือดนะครับเชือดในหลักการฮาลาลนะครับแล้วก็
อืม ครับ
เข้าห้องเย็นนะครับแล้วก็ถึงจะมาตัดแต่งซึ่งในรายละเอียดเนี่ยก็จะมีรายละเอียดอีกต่างๆมากมายและจะมีกระบวนการในการกำจัดเรื่องของกลิ่นเหม็นนะครับซึ่งแพะเราเนี่ยการันตีได้เลยแพะกับแกะเราเนี่ยการันตีได้เลยว่าเป็นแกะที่จะไม่มีกลิ่นสาบแล้วก็แต่ยังคงมีความเอกลักษณ์ของความเป็นแกะอยู่
อืม อืม อ๋อครับผมก็คือเนื้อแกะของเราแบบนี้นะครับพอแปรรูปมาแล้วจะไม่มีกลิ่นสาบเลยก็คือเป็นจุดเด่นของเราเลยแบบนี้นะครับผมแล้วเป็นไงครับผลตอบรับดีไหมครับแบบนี้
นะครับ พื้นที่บ้านเราเนี่ยนะครับในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยยังไม่เคยได้สัมผัสกับการทานแกะในรูปแบบนี้เลยนะครับเพราะเขาเนี่ยจะทานในรูปแบบของการทำไปพิธีกรรม
อืม ครับ
นะครับเชือดเผาขนแล้วก็ทำแกงอย่างนั้นเลย
อืม อืม
เราก็ต้องมาสร้างการตลาดนะครับมาสร้างการรับรู้ตอนนี้ได้ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะครับในการทำงานวิจัยเพื่อที่จะสร้างตลาดสร้างการรับรู้ตรงนี้อยู่นะครับ
ครับ อืมแล้วมีชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับเนี่ย
ก็หนึ่งตัวนะครับมันมีหลายชิ้นส่วนนะครับที่เอามาโชว์นะครับก็จะมีเป็นเนื้อแกะสไลด์นะครับใบพายนะครับน่องลายนะครับพวกสเต็กนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม อ่าคุณผู้ชมชมแบบนี้เห็นแล้วแบบว่าโอ้อยากลองทานจังเลยเนื้อเอ่อแกะของเราเนี่ยแบบไม่มีกลิ่นเนี่ยเราอยากจะลองชิมสามารถสั่งได้ยังไงบ้างเออมีขายวางขายที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็เป็นเพจของทางร้านนะครับชื่อว่า
ครับ
King Ghost Restaurant and Farm นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์
อืม
แปด เจ็ด สาม สอง สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง ครับผม
อ่าวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านมากๆนะครับก็ทางกลุ่มด้วยนะครับที่มาบอกข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะครับและคุณผู้ชมนะครับถ้าอยากจะลองนะครับในเรื่องของแกะนะครับที่ทานแล้วแบบไม่มีกลิ่นสาบอ่ะก็ลองกันได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สิ่งที่ได้จากการเลี้ยงสัตว์นะครับนอกจากจะขายเป็นตัวได้แล้วนะครับเราก็ยังสามารถแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าได้นะครับรวมถึงเพิ่มช่องทางในการขายนะครับได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเพื่อการทำให้มีรายได้ที่มั่นคงนั่นเองครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับอยากได้รับการสนับสนุนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรได้ทุกสาขาจังหวัดทั่วประเทศเลยครับก่อนจากกันนะครับขอฝากข่าวการทำงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมและทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า กองทุนจะสนับสนุนการฟื้นฟูอาชีพผ่านกลุ่มหรือองค์กร ที่ผ่านมาทั้ง หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าองค์กร หรือ สองพันแปดร้อย กว่าองค์กรที่กู้ยืมเนี่ยเกษตรกรภายใต้องค์กรซึ่งมีกรรมการอยู่แล้วเป็นผู้ดูแลตามระเบียบตามข้อบังคับองค์กรเนี่ยจะต้อง ไปสำรวจแล้วก็เกษตรกรที่ต้องการที่เป็นสมาชิกร่วมกับองค์กรต้องทำโครงการหรือแผนเพื่อขอรับการส่งเสริมอาชีพปศุสัตว์ก็ดีพืชก็ดีประมงก็ดีหรือเรื่องของ การออมอะไรต่างๆพวกนี้ล้วนเป็นความต้องการจากเกษตรกรสมาชิกผ่านองค์กร โครงการที่ส่งขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยมาจากข้างล่างสู่ข้างบนแต่ก็ขอเรียนในภาพรวมว่าภายใต้ความต้องการเหล่านี้เนี่ยกองทุนไม่สามารถจะสนับสนุนได้ทั้งหมดอย่างเช่นหลายองค์กร ขอรับเรื่องของการปลูกพืชก็คำนวณต่อไร่มาแล้วงบประมาณที่ขอมาเนี่ยเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยซึ่งกองทุนไม่สามารถที่จะจัดให้ได้ประกอบกับในข้อเท็จจริงเนี่ย การที่จะผลิต ผลิตเป็นช่วงๆหนึ่งปีถึงห้าปีไม่ใช่การเสนอของงบประมาณมาเพื่อมากองเอาไว้แล้วก็ไปทำเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนว่าเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุนปัจจุบันที่มีความต้องการส่งเสริมอาชีพท่านต้องประชุมร่วมกับองค์กรของท่านแล้วก็ทำโครงการหรือทำแผนขึ้นมาผ่านคณะอนุกรรมการจังหวัดเพื่อขอรับการสนับสนุนตามกฎหมายต่อไปครับ